ตอนที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงโทษ เฟิงจิ่วอิงแอบในอ้อมกอดของเขา ยกมือโอบเอวนางก่อนเอ่ยว่า ท่านวางใจเถอะข้ารู้ตัวเองเสมอว่ากำลังทำสิ่งใด ท่านทุ่มเทกับการกักตัวฝึกตนอย่างเต็มที่ เรื่องในตอนนี้ข้าล้วนรับมือได้ แต่ที่นี่มีผู้ฝึกตนที่ระดับสูงกว่าเซียนสวรรค์อยู่ไม่น้อย พวกเราต้องรีบทะลวงขั้นให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้มีพลังที่แข็งแกร่งเป็นกำลังหนุนหลัง ข้าเดาว่าข้าคงไม่สามารถทะลวงขั้นได้ในเร็วนี้ ฉะนั้นข้าก็เลยจะล้อมยาไว้จำนวนหนึ่งก่อน เรื่องทะลวงขั้นคงต้องมอบให้ท่านแล้ว ภายหน้าหากมีเรื่องใดที่ข้าจัดการไม่ได้ ก็ยังมีท่านอย่างไรเล่า เธอหัวเราะเบาๆเงยหน้ามองเขาเล็กน้อย สองมือเปลี่ยนเป็นยกขึ้นโอบคอของเขาแทน ก่อนจะแหงนหน้าขบคางของเขาเบาๆ และหัวเราะอย่างขบขันว่า ไม่อย่างนั้นข้าที่ทั้งสวยและเก่งขนาดนี้ หากวันใดถูกคนที่แข็งแกร่งหมายตาเข้าจะทำอย่างไรเล่า จู่ๆก็ถูกขบคาง แล้วยังได้ยินคำพูดตลกขบขันของเธอเซียนหยวนมั่วเจ๋อตอบกลับไปว่า ไม่มีทางหากมีคนกล้าหมายตาเจ้าข้าจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ เอ่ยจบเขาก็โน้มตัวลงมาประกบริมฝีปากของเธอ ในคืนนั้นมีหลายกลุ่มอำนาจที่ได้รับข่าว ในตระกูลเจียงผู้นำตระกูลเจียงกำลังจ้องสามคนที่ยืนอยู่ในห้องโถงก่อนเอ่ยเสียงเข้มว่าฉะนั้นคนที่ชนะพวกเจ้าและได้ยาทิพย์พันปีสิบต้นอาวุธเซียนสองชิ้นและศิลาดาราอีกสามแสนก้อนก็คือคนที่เพิ่งมาถึงเมืองสี่ทิศได้เพียงสองวันอย่างนั้นหรือทั้งสามคนยืนอยู่ด้านล่างรับคำโดยไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขอรับข่าวที่สืบกลับมาได้บอกพวกเขาเข้ามาในเมืองก็เข้ามาอาศัยอยู่ในจวนแถบเดียวกันกับพวกเรานำซ้ำจวนหลังนั้นยังเป็นจวนที่ตำแหน่งดีที่สุดด้วยเรื่องอื่นๆเราผู้นำตระกูลเจียงถามเสียงเข้ม รู้แค่ว่าคนของตระกูลเศร้าเป็นคนหาจวนให้พวกเขาเรื่องอื่นสืบไม่เจอครับพูดมาถึงตรงนี้พวกเขาก็ยิ่งก้มหน้าต่ำลงกว่าเดิมผู้นำตระกูลเจียงลีตาแค่ผู้หญิงคนหนึ่งแต่กลับมีสัตว์เทวะขั้นสุดยอดในมือนำซ้ำยังมียาทะลวงขั้นระดับหกถึงสามเม็ด <laughs> หากข่าวนี้แพร่ออกไปไม่ต้องรอถึงมือพวกเราคงมีคนไม่น้อยจับตาดูนางข้าอยากรู้นักหากต้องเผชิญหน้ากับการแย่งชิงจากคนพวกนั้นนางจะทำอย่างไร เขามองสามคนที่ยืนอยู่กลางห้องโถงก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมศิลาดาราสามแสนก้อนยาทิพย์พันปีสิบต้นและอาวุธเซียนสองชิ้นไม่ใช่ทรัพย์สินน้อยๆสำหรับตระกูลเราพวกเจ้ากลับกล้าเอาของพวกนี้ไปวางเดิมพันกับคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไป แน่ชัดช่างไร้สมองจริงๆผู้นำตระกูลโปรดระงับโทสะพวกข้าพวกข้าสำนึกผิดแล้วเห็นผู้นำตระกูลตะคอกด้วยความเดือดดาลพวกเขารีบคุกเข่าลงไปเฮ้อสำนึกผิดแล้วจะได้ของกลับมาหรือเขาแค่นเสียงจ้องมองพวกเขาเขม็งก่อนเอ่ยว่าไปรับโทษที่ธงทำโทษด้วยตนเองก็แล้วกันผู้นำตระกูล โปรดเมตตาธงทำโทษนั่นหากเข้าไปแล้วยามออกมาคงเหลือชีวิตไม่ถึงครึ่งชีวิตแล้ว นี่นี่มันหากไม่ทำให้พวกเจ้าลาบจำครั้งหน้าก็ไม่รู้จะก่อเรื่องอะไรอีกผู้นำตระกูลพูดเสียงเข้มจ้องหน้าพวกเขาการลงโทษครั้งนี้เป็นการทำให้พวกเจ้าจดจำได้ว่าจะทำอะไรต้องรอบคอบพวกเจ้าต้องรู้ว่าตนเองเป็นหนึ่งในแปดตระกูลใหญ่ของเมืองสี่ทิศเพียงเรื่องเล็กน้อยก็เป็นที่จับตาของตระกูลอื่นแล้วและตระกูลที่อยู่ใต้เราก็จ้องจะขึ้นมาแทนอยู่เสมอ ยามพวกเจ้าออกไปทำอะไรข้างนอกนั่นไม่ได้หมายถึงแค่ตัวพวกเจ้าเอง แต่หมายถึงตระกูลเจียงของเราทั้งตระกูล ทั้งสามได้แต่ยืนฟังด้วยกลีบปากอันสั่นเทาพูดอะไรไม่ออกสักคำ ตอนที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่ไปที่มาออกไปเถอะ เขาสะบัดแขนเสื้อสั่งให้ทั้งสามถอยออกไปขอรับ ทั้งสามก้มหน้ารับคำก่อนจะลุกขึ้นถอยออกไปด้วยสีหน้าซีดเผือด เทียบกับเจียงซื่อซางสีหน้าของผู้อาวุโสสูงสุดกับคุณชายสามเจียงดูย่ำแย่กว่า พวกเขามีตำแหน่งฐานะในตระกูลเจียง ตอนนี้ผู้นำตระกูลกลับสั่งให้พวกเขาเข้าโถงทำโทษด้วย เชื่อว่าไม่ต้องใช้เวลานานคนคงรู้กันทั้งตระกูลว่า พวกเขาที่เป็นถึงผู้อาวุโสสูงสุดกับคุณชายสามเจียงถูกสั่งให้เข้าโถงทำโทษ เรื่องอย่างนี้สำหรับพวกเขานับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสู เมื่อทั้งสามคนออกไปชายชราคนหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืด เขามองผู้นำตระกูลเจียงก่อนถอนหายใจเบาๆ และถามว่าผู้นำตระกูลลงโทษผู้อาวุโสสูงสุดกับคุณชายสามเป็นการ เกินไปงั้นหรือ ผู้นำตระกูลเจียงเงยหน้ามองเขาแวบหนึ่งก่อนย้อนถามว่าเจ้าคิดว่าเกินไปงั้นหรือ เขาลุกขึ้นเอามือไขว้หลัง ทอดมองข้างนอกด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ก่อนอธิบายว่ามีคนจับตาดูตระกูลเจียงอยู่ตั้งเท่าไหร่และยังมีคนอีกมากมายขนาดไหนที่รอเหยียบตระกูลเจียงของเราให้จม เทียบกับตระกูลอื่นๆตระกูลเจียงของเราไม่มีผู้แข็งแกร่งในตระกูลเป็นที่พึ่งพิง มีเพียงพวกเราที่ยืนหยัดด้วยตัวเอง หากไม่ระวังทุกย่างก้าว ตระกูลเจียงจะยืนหยัดอยู่ในเมืองสี่ทิศแห่งนี้ได้อย่างไร เขาถอนหายใจผู้อาวุโสสูงสุดกับเจ้าสามทะนงตนเกินไป หลายปีมานี้ไม่เคยลำบากยามนี้ฉวยโอกาสเตือนพวกเขาหน่อยก็ดี เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปพูดกับชายชราว่าอีกเดียว เจ้าเอายาสองขวดไปให้พวกเขารักษาบาดแผลเสีย ขอรับชายชรารับคำอย่างนอบน้อมก่อนถามอีกว่า ผู้นำตระกูลคนพวกนั้น ตอนนี้พวกเรายังไม่ควรไปแตะต้องคนพวกนั้น เขาเอ่ยเสียงเข้มก่อนหันไปมองข้างนอก คนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปหากบุมบามไปแตะต้องเข้า ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง บทเรียนจากผู้อาวุโสสูงสุดก็มีให้เห็นอยู่ตรงหน้า ทุกเรื่องต้องรอบคอบให้มากที่สุด ตอนนี้ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วเมืองสี่ทิศ พวกเราทำได้เพียงคอยสังเกตการไปเงียบๆก่อน ผู้นำตระกูลตัดสินใจได้ปราดเปรื่องชายชรายิ้มเอ่ย ก่อนจะพูดขึ้นอีกว่าอย่างนั้นข้าไปก่อนแล้ว เอ่ยจบ ก็คารวะและถอยออกไปในตระกูลอีเวน จวนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นั่นนะหรือ ผู้นำตระกูลอีเวนตะลึง เพิ่งได้ยินว่าจวนหลังนั้นมีเจ้าของแล้วนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนเช่นนี้ พวกเขาเป็นใครมาจากไหนสืบรู้หรือยัง อีเวนเฮอร์ชะงักงันก่อนตอบข้างนอกนั้นไม่สามารถสืบข่าวเรื่องของพวกเขาได้ แต่ข้าเพิ่งได้รับจดหมายจากน้องสองบอกว่าหลายวันก่อน การประลองของสี่สำนักเซียนใหญ่ถูกขัดจังหวะมีคนลงจากบันไดสู่แดนเซียนสองคน เพียงแต่กลับบอกว่าเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ถ้าว่าฟังจากบรรยายรูปลักษณะข้าคิดเหมือนกับสองคนนั้นที่เจอวันนี้มาก อ๋อ การประลองของสี่สำนักเซียนใหญ่ที่จัดขึ้นปีละครั้งถูกขัดจังหวะ หนำซ้ำยังถูกขัดจังหวะโดยคนที่ลงมาจากบันไดสู่แดนเซียนอีกด้วย บันไดสู่แดนเซียนผู้นำตระกูลอีเวนครุ่นคิดเงียบๆอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจ บันไดสู่แดนเซียนเชื่อมต่อกับแผ่นดินผู้ฝึกเซียนแผ่นดินอื่น อีกอย่างมีเพียงผู้ฝึกเซียนระดับจักรพรรดิเซียนขึ้นไปเท่านั้น จึงจะสามารถขึ้นมาได้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าวรยุทธ์ของสองคนนั้นถึงระดับจักรพรรดิเซียนแล้วอย่างนั้นหรือ เขาตะลึงอย่างไรเสียแม้จะอยู่ทางนี้ แต่ผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเซียนก็นับว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งมาก เขารู้ดีว่าแผ่นดินอีกฟากที่บันไดสู่แดนเซียนเชื่อมไปถึง แม้จะเรียกว่าโลกเบื้องล่าง แต่ก็มีผู้แข็งแกร่งที่มีพรสวรรค์อยู่มากมาย อีเวนเธอครุ่นคิดด้วยสีหน้าแปลกๆ เขาอยากจะพูดแต่กลับไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหน เห็นท่าทางของเขาผู้นำตระกูลอีเวนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ประจำตำแหน่ง เป็นอะไรไป